แต่ว่าน้ำก็ไหลแห้งแท้ จิไหวบ่ล่ะ
อู้
น้ำไหลแห้ง
อู้ อู้
ตัวมันรุดลงหันแล้วนะปลาขี้เดือดกันเลย ปลานางฟ้า
โอ้
โอ้ปลาอยู่ห่มตัวละพี่น้อง
มันลุบเลิกเลย
เล่นไฟอุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยพี่น้อง เป็นฝูง ที่เดินเล่นไฟ
มันก็เป็นแก่ๆๆๆถ้ามันไม่สิหัก พี่น้องอย่าสิว่าไม่หัก
ดีครับพี่น้อง คลิปนี้กะมายกสะดุ้งอยู่น้ำซี่เนาะพี่น้องเนาะ อยู่รอๆแพร่มันโย นี่พี่น้องแพร่มันโย แต่ว่าน้ำท่วมพี่ น้ำหัวกะลง ก็เลยพากันลองมาเบิ่ง ถ้าได้เปิดได้หรอพี่น้อง นี่ครับน้ำซี่มันลงแล้วนี่ ได้พาลองกับทีมงานเบิ่งทีมงานกำลังกันใส่เนี่ยครับ
ครับ
อันอุปกรณ์กะนี่ครับด่าง2เส้นนะพี่น้อง กับอันสะดุ้งนี่8 ศอก2 เส้น8 ศอกพี่น้อง โอเคเนาะ เดี๋ยวผมใส่ซอยทีมงานกันเลยครับพี่น้องถ้าไปรุ่นน้ำกัน โอเคครับ นี่แหละครับที่พักกันไหลลงไปนี่แหละ ลงแพลงซี่ไปนี่แหละ พี่ <laughs> น้องลงไปแล้วทีมงาน คันมันเข่ากับสิทายเงาที่พี่น้อง คันมันบ่ค่อยเข่ากับทายเป็นช็อตๆไปเนาะ ฮะคือย่างอันนั้นเด้ อุ้ยแต่ว่าเป็นตะคือเนาะหน้ามันแบบว่าคุ้นๆแหม เป็นตะปลาแลนนะพี่น้อง
บอกบ่ถูกคือกันนะ
มันก็บอกว่าถือแล้วมันก็มา ไม้ใหม่ไม้ผึ่งมา ชุบ เด นางงามระดับโลกมาแล้ว ปลานางงามพี่น้อง แค่แน่บ่มีเสียงเพลง เพราะว่ารีสอร์ทท่านได้เปิด ถ้ามีเสียงเพลงนี่ติดลิขสิทธิ์เด้อพี่น้อง คิดยากเรื่องเสียงเพลงมากเลย แต่ว่าถึงนี่ก็เปิดได้แล้วนี่คันสิเปิดอาทิตย์หน้านี่พี่น้องกันเคลียร์อีหยังเรียบร้อยเปิดได้เลยนี่ น้ำลงอย่างรวดเร็วเลย ไปอย่างนั้น
แซลมอน
ข้าวมูล ที่จริงอยากเอาคลิปให้พี่น้องเบิ่งสิทธิ์ปรากฏเด้พี่น้อง แต่ว่าสิไปยามค่ำพี่น้องย้านแบบว่าโอ้ยมืดเตือ ย้านเบิ่งบ่รู้เรื่องอะนะ ว่าสิพากันไปสิทธิ์ปรากฏมื้อแลงเลย จักสิจั่งใดเด้อพี่น้อง โอ้
โอ้ย ออกเหรอ
ปลาหยังอ่ะ
ปลาสร้อย
ปลาสร้อยพี่น้องโดดออก ยังแต่ เล่นไฟเดี๋ยวตัวนึง เขาเจ้าคือบ่ใส่ด่างเว้าถึงนี่ใส่ด่างหม้องนี้ยาวไปนี่ได้เดะนี่ พี่ใหญ่เลี้ยงแหมบ่ใส่กับยายใบอะ เพิ่นพากันไปลองทางไหนบุนี่เนาะ เขาเฮียนจักเที่ยบ่บุ
หือหือ
หืมมาแล้วพี่น้องไปยังอ่ะ
หือหือ
อุ้ยนางงามมาอีกแล้ว เอาเข้าสู่บาทเลยพี่น้อง แต่ว่าบาทละตัวสองตัว พอได้ม่วนๆกันอยู่เดะล่ะพี่น้อง เป็นตาไปสันตะปูแท้วะ พี่น้องบ่ได้ไปโดนเลยสันตะปู เดี๋ยวแล้วคลิปนี้ล่ะสิพากันไปเซอร์เวย์เบิ่งอยู่ เซอร์เวย์เบิ่งคันมันผ่านมาหยังก็ สิยกให้พี่น้องเบิ่ง
อิหยัง
อิหยัง
อ๋อ
อิหยังล่ะ
ว่ามันสอดปลา บ่แม่น ต้องหาหม้องปลาเที่ยวปลามันเที่ยว หือ หือ
เด้
หือ
ปลาซิวเหรอปลาหยังเนาะบัด
ซิวอ้าว เอ้าคือบ่ได้อื้ออ้าแหน่
บ่แม่นปลาซิวอ้าปลาแปบตัวนั้น <laughs> ปลาแปบพี่น้อง บ่บุญวันเนาะ
อืม
สวดๆให้พี่น้องได้ตกใจนำแม่ง เราต้องไปหาปากท่อปากหยังน้ำไหลๆพู้นเดี๋ยวๆๆนั่นน่ะ จั่งไปศาลเจ้าปู่
มันทันได้นั้นไปเบิ่งแล้ว
บ่
มันทันได้พ้น
ทันได้ลงคัก ทันได้ฮอดปากท่อบ่
มันทันได้พ้น
ฮ้วยแม่นบ่นี่มันคือลงคักแท้ เอ้าแม่นหยังอะ
นางฟ้า
บ่แม่นขี้เดิด <laughs> นางฟ้าเนาะจั่งซี้
อ๋อขี้เดิด เอาคือได้ดีแท้ขี้เดิดนี่
ขี้เดิด แล้วก็นางฟ้านางฟ้าแล้วก็ขี้เดิด <laughs>
ซ้อมหม้องปลาแล่นอยู่เลย นี่ บ่อน
คันศาลเจ้าปู่บ่คือเราก็ไปพู้นเด้ กุดแข้พู้นเด้ เอ้าฟ้อนหยังขึ้นนั่น ปลากดหรือเปล่าวะ นั่นอิหยังนั่นพี่น้อง
น้อง
เฮ้ยมาเป็นฝูงเลย มึงตักให้
สร้อยหนึ่งตัว
ปลาหยังเลย ปลาซอยสมปีปลา
สมปีปลาพี่น้อง บ่เห็นหม้องหันสิคืออยู่บ่มันหอมนะ
เออก็จังย่างไป
ไปหัน
เดี๋ยวมันบ่ได้เราก็จังย่างไป
โอ้ยหลุด
หู้ทรงวงอยู่นั่น
ปลากระแยง หลุด
ขนาดปลากระแยงยังหลุดนะพี่น้องเบิ่งเลย <laughs> ที่จริงอันนี้มันปลากระแยงหน่อยปานใดมันก็บ่หลุดมันติดหยัง
ต้นนี้น้ำท่วมบ่ได้กะ
บ่ตายง่ายดิ
บ่ตายเนาะ น้ำท่วมซั่น
ไม่แล้วพี่น้องไปยังงั้นอุ้ย
แป๊บ
ซิวอ้าวสองตัวเลย
อุ้ยซิวอ้าวสองเลยพี่น้อง ปลาซิวหางคือตัวใหญ่แท้ ป๊าดติโธ่
ก็สั่งก็เตือนซิวอ้าวติ
ปลาซิวขาว เอาลงอยู่บ่ เกี่ยวของลง
ปลาสิตื่น ย่านปลาตื่น ถนอมปลาปลายังหายาก เอาอีกแล้วมาอีกแล้วปลายังอ่ะ อุ้ยขี้เดือดอีกแล้วว่ามันนางงามบ่แม่นเด้พี่น้อง
ขี้เดือด
ผัวนางงามไหมพี่น้อง คนว่าน่ะไปเฮ็ดปลาแดกแซ่บๆเดี๋ยวพะซั่นว่าแม่นอีหลีบ่ไปขี้เดือด
เอาตัวเนาะ
ที่
นัว
จากเขาจะว่าเฮ็ดปลาแดกแซ่บๆซั่นโอ้จากเป็นคนบ่ได้สันทัดเรื่องปลาแดกเด้อท่าน
มันนัวมันนัว
นั่นอุ้ยออกได้เสย
อุ๊ยออกซ้ำ
ออกได้เสยพี่น้อง
อ๋อ
ได้ปลาขาวมูน ปลายังออกมันบนปลาซอยติ
ตัว
ปลาซอยนี่เก่งอีหลีเด้อพี่น้อง อุ้ยมือแรงนี่เด้อคันมีความขยันนี่ ปลากดนี่บ่ได้ต่ำกว่า10โลแล้วคันมื้อแลงอีหลีคันมีความขยันได้นะ คือตะหม่องบ่อึดตะหม่องสิไปเอาปลากดอะ
ถูก แล้วเราต้นไม้มันปลาก็ได้
มันก็หาหม้องซ่อนหม้องหลบล่ะเนาะรู้จักอยู่
เอาอีกแล้วพี่น้อง
ปลาแปบมันบ่
บ่แม่นปลากุ้ม
ปลากุม
ปลากุ้ม
เออได้ปลาสมปีปลา <laughs> ได้ซุอย่างอ่ะพี่น้อง
ไอ้เหี้ย
แต่ตอนนี้อยากได้หมูทอกแห้งๆไง สิได้บ่หมูทอก เอาไม่หยังอ่ะ
อู้ย
อยู่ไกลๆพุ่น
อู้ยทางนี้มา พี่น้อง
ปลาบักหน้าเด้หั่นมันตื่นหยังบุนี่ ตื่นเฮายกสะดุ้งแน่เลย
ตื่นเข้ายกนี่แหล้ว
เออ มันอยู่ไกลๆหนึ่งเนาะ อยู่หั่นอยู่ ยังอยู่นั่นดิ
ยังอยู่
เฮาก็ยับไปหามันห่มๆปะ เด็กจักบาท2บาทยับเข้าห่มพี่น้อง มันบ่มาเฮาก็ยับไปหามันตัว ขาวมน
ขาวมอน
ยกไปยกมาได้หลายเลยพี่น้อง คุณ มันหน่อยๆด้วย เฮ้ยจะบาทด้วยพี่น้องง่ายแล้ว ยับจังหน่อย
ปลาขาสมมุติมันเขา
ยับเข้ามาห่มพี่น้อง แต่ว่าน้ำก็ไหลแห้งแท้ สิไหวบ่ล่ะ
อู้
น้ำไหลแห้ง
อู้ อู้
ตัวมันหลุดลงหันแล้วนะปลาขี้เดือดกันเลย ปลานางฟ้า
โอ้
โอ้ปลาอยู่ห่มตัวละพี่น้อง ปลาอยู่ห่ม เขาเจ้าว่าพากันไปใส่เบ็ดเขาเจ้าได้หลายติโอ้อยากไปเดะเนาะ
ปิดปลาข่อ
เออ ยายเลาว่าสูคือบ่ไปใส่แหน่พะนะ
คร้านขาเดะเนาะ
เขา เจ้าพากันได้หลายโอ้ยเรื่องขาบ่ต้องไปสนใจดอกให้ยายพู้น แต่ว่ามันอุ๊ยมันหยังสะดุ้งคือติง
อิหยัง
โอ้เห็นสะดุ้งติง
สะดุ้งเป็นโคกๆๆๆโอ๊ยปลากระทิง
บ่แม่นปลาเล่นไฟ ปลาเล่น
บ่แม่นสะดุ้งคือเป็น คืออะ
เฮ้ยน้ำคือแห้งแท้สะดุ้งแบบว่ายกขึ้นสะดุ้งปลิวมาพี้เลยอะ น้ำแห้งตัวนี้
ถูกตอควายบ่นี่ ลักควายแหม
มันติดบ่เวลายกขึ้นมา จั่งใด
คล้ายๆกับมันติด นิดหนึ่ง
พุ่นยับไปพุ่นบ่พุ่นฟากเรือไปพุ่น ไปบ่
บ่ล่ะเลิก
เอา
เลิกเลิก หม้องหั้นลุบ
จักแล้วคันว่ามันติดซั้นเดะ
หม้องหั้นลุบเลิกเลย
เล่นไฟอุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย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 พี่น้อง เป็นฝูง ที่เดินเล่นไฟ
มันคือเป็นแก่ๆๆๆมันเป็นไม้สิหักอยู่ พี่น้องอย่าสิว่าไม้หักอีก บ่มีแล้วเดะ
ไม้มันคือเป็นจั่งซั้น เบิ่งไม้มันหลุดลงมาข้างล่าง
แม่ง งุมปลา ตึกบักแรง
คือเอาทันปลาสร้อยวะเมื่อกี้ ปลาสร้อยได้ไหม
งุมหัวปลาไปแล้ว
เสียงผู้ใด นี่ <laughs> ยกสะดุ้งพ่อใหญ่
บ่
โอ้ย
ได้บาทละโตสองโต
มาใส่ด่างติ มาเบิ่งก็มาใส่ตัว บกเรื่อยๆบกเรื่อยๆ
บกเรื่อยๆ เอ้าแม่นหยังอยู่หูเอ้าหลุดล่ะ
ตาเล่นไฟ
ฮ้วย <laughs> เออบัดมันใส่ได้พู้นล่ะก็จั่งมาใส่ เอาน้ำเซาไหลล่ะ
เออเศร้านี่ว่าหันมันไหลแห้งเว้ย เออมันไหลวนนะว่าหันเนาะผมเดี๋ยวมันไหลมาพี่เด้พี่มันวนมันจังซี่
อา
นี่เศร้าไหลล่ะดีแล้วดีแล้ว
ปลาก็มานำน้ำไหลเลย
ปลาสิได้เข้าสะดุ้งนั่นดิไม่หยังขนาด
นั่น นั่น
อูดรูดมาแต่ไกลพุ่นพี่น้องมึงเนี่ยล่ะ
เสียบธง
เก็บทุ่งใหญ่ ขับของ3-4ตัวปลา ไก่ไทยน้อย ครับเก็บทุ่งใหญ่ว่ามันงู ข้าวบักคักปลานี้
ไปทอดก็แซ่บอยู่พี่น้อง นั่น ขาดนำ
ขาดจ้อยโอ้ก็คือบ่หักว่ะ ฝุ่นหูโซโวอยู่
อ้าวมันหยัง
ปลาอิหยัง
ขับของ ยังมันติด
ไหลอีกไป
บ่
เล่นไฟหน่อย
เอาอยู่บ่เอาดอก พี่น้อง ตัวน้อยแห้ง น้อยโพด ปลามันก็มานำน้ำไหล น้ำบ่ไหลมันก็บ่มาอู้นั่นออกแล้ว
ออกจ้อย
โอ้
เหลือจักตัวบ่
ย
มันมีอยู่เรื่อยๆล่ะอยู่นี่นะสิว่าปลาบ่มีจั่งใด
เอาหลุดซ้ำ ตัวน้อยแล้วก็ได้ มันต้องไปยกน้ำเวิร์นว่าซั่นเนาะเวิร์นอยู่ ยกน้ำเวิร์นน้ำหยัง คือบ่มีปลาบักหน้าใหญ่ตัวนี่นะ โดดโด่งจักเที่ยนะ น้ำบกลงสิแทนที่มันสิมีปลาลงมาเนาะ ปลาก็หายไปนำ น้ำบกปลาก็หายไปนำ
ปลามันก็ลงว่างลง
แทนที่ปลามันสิขอดมันสิหยังเนาะ บ่ขอดบ่หยังเลย
ครับข้าว
ขับของตัวหนึ่ง
ไม้นี่บ่ปานใดว่ะพี่น้องเอ้ย ลองเบิ่งไม้ใหม่ว่าติ
ลองเบิ่งซื่อดอกมันบ่มีหม้องไป
เราต้องไปศาลเจ้าปู่พู้น บ่ปานใดพี่น้อง ต้องรอลงกว่านี้ก่อนเท่าใดบุ
ปลาบ่แล่นหม้องนี้เลย ยาวไปอีกจักหน่อย นั่นเห็นบ่ ไปซื่อพู้น หึ หึ โอ้ย ปลาเข็ง พี่น้อง
แทบๆๆๆๆปลาเค็ง
เกียร์มันออก
ปลาเล่นไฟปลาคุยลาม ปลาคุยลามก็ตัวใหญ่เดะ
น่ะ อืมอืม อืม อืม ลงไปซะเจ้า เอามาอีกแล้ว
ใส่ธงหยังว่าอันใหญ่อ่อนโอนโตนจั่งซั้น ตรงทางล่าง
อุ้ยตาย
ใส่ธงว่ามันงู
อืม อืม พี่น้อง
ปลาค่าว
อืม อยู่ไกลๆกับข้าว ข้าวครับ
อีกจักบาทกันนะย้ายไม้ไปทางไหนเนาะบัดนี้ศาลเจ้าปู่บ่ไปทางไหนเกาะ อ๋อจั่งว่ากันเด้อพี่น้อง
อุ๊ย
อิหยัง
ไปท่ง
อยู่ไสล่ะ
กำลังสิยกมันมาตำมัน
เอาแน่นั่น
มันมาตำ
เรนไฟเรนไฟเข้าตลอดเลยว่ะ
มันมาตำเสาอั่นสะดุ้ง ขาสะดุ้ง ตื่น
ตื่นไปจ้อยติ
ไปจ้อย
เอาอีกเจ้าบาทหนึ่ง บ่ค่อยได้เลยพี่น้อง ไม้ใหม่ก็ได้ ทางแพร่ไม่ยิยู ค่อยปานใด
ทางเนินสบาบ่แม่นรถแล้วบ่
เออยังว่าอยู่นั่นล่ะไปบ่ละเฮา
ไปเบิ่งบ่
ทางห้วยอู้นั่น
โอ๊ยออกซะ
ออกเซย ทีมงานเฮ็ดออกเซย
มันก็แฮ่งเฮ็ดยาก
โอเคพี่น้องเดี๋ยวไปหาไม้ใหม่กันเด้อพี่น้อง ครับพี่น้อง คลิปนี้ก็บ่ปานใดเนาะพี่น้องเนาะคันถ่ายยาวก็ย้านพี่น้องว่า ก็บ่ค่อยปานใดอะพี่น้องไม้ใหม่นำล่ะพากันลองมายกน้ำซี่น้ำซี่ลงแบบพี่น้องใกล้ๆแพแม่ใหญ่โยบ่ค่อยเข้าปานใดเลยพี่น้อง ก็ขอบคุณหลายๆเนาะพี่น้องเนาะคนที่เบิ่งจนจบ คนที่เข้ามาเบิ่งใหม่อย่าลืมกดติดตามนะครับ เดี๋ยวสิมีคลิปยกสะดุ้งให้พี่น้องเบิ่งเรื่อยๆครับพี่น้อง เปลี่ยนไม้ไปเรื่อยๆ สำหรับคลิปนี้ก็พอส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ เอาบ่ บ๊ายบายขอบคุณหลายๆครับ
บ่เข้า
บ่เข้า